ตกก็จะมีน้ำขังอยู่ในลำเรือนะคะ เราก็จะต้องวิดออกก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำอยู่ในเรือมากไปเดี๋ยวเรือจะจมได้นะคะ โอเค มาตัวนี้เสร็จแล้ว ชูๆ สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็มาลงเรือกันอีกแล้วนะคะ คุณปู่ก็พายให้อีกแล้ว เราก็จะ ไปเก็บดอกสโนกันอีกแล้วมันเยอะมากค่ะ
คุณย่าทิพย์มาทำอะไรครับ
เก็บดอกสโนอีกแล้วเนี่ย
เก็บดอกสโหนครับ ที่ไร่บางแพที่รัก
เยอะมากเลยค่ะ
อีกแล้ว
ไม่ใช่น้อย
นี่ต้องพายเรือเก็บสโหนครับเพราะน้ำท่วมเยอะเลยนี่ อย่างเยอะอย่างเยอะนี่เหมือนเดิมครับ วันนี้วันที่3ครับ คุณย่าทิพย์ติดใจ อยากลงเรือพายเรือเก็บดอกสโหนอีกแล้วนี่เลยครับ อย่างเยอะครับ
เยอะมาก
เต็มไปหมดเลยครับเนื้อที่ประมาณ2ไร่กว่า ที่น้ำท่วมนะครับ
มีดอกสโหน
นี่มีดอกสโหนแล้วเราก็เก็บให้เป็นประโยชน์ครับ นี่
เยอะ
ครับดอกสโหน นี่มีทั้งบานแล้วก็ ตุ่มๆครับเยอะแยะ
อันเล็กๆเยอะแยะเต็มเลย
เต็มไปหมดเลยครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์
เอาไปทำกับข้าวกินอร่อยมาก
ในการทำกับข้าวของเราครับนี่
แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ใช่
นี่นะคะ ข้างหน้านี่หุ่นเล็กกา มีไฟน่ารักน่ารักเห็นไหมคะ ที่นอนที่เดิมนะคะท่วมไม่เหลือไปไม่ได้ หุ่นเล็กกาน่ารักไหม นี่มีหลายตัว บรรยากาศสวยงาม คุณปู่พาชมวิวทิวทัศน์ นี่ดูเห็นไหมคะ ห้วยพัดก็ท่วมเหมือนกัน รอดูกันต่อไปนะคะ นี่ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ออกช่องแคบมะละกา ช่องแคบนี้เองที่ น้ำท่วมแล้วคุณปู่พายเรือพามา นี่ไงโห ท่วมสนิท มีต้นมะม่วงมั้งคะเนี่ยที่รอด อยู่ริมๆก็พอได้อยู่ ต้นดาวกระจายไม่ค่อยจะรอดเท่าไหร่ถ้าอยู่ในน้ำ ก็จะเหี่ยวตายไปตามธรรมชาติ นี่เราก็ใกล้ๆเกือบจะถึงฝั่งแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือตรงที่เรา สระน้ำรูปหัวใจนะคะที่เราเลี้ยงปลาแล้วก็ มีผักบุ้งแก้วมีบัว มีหุ่นไลกาเฝ้าด้วยเห็นไหมคะมีไฟโซลาร์เซลล์ติดรอบๆสระ สวยงาม